มงคลที่หกมังกระ s อัตตสัมมาปนิทิจะหมายถึงตั้งตนไว้ชอบ meaning setting oneself in the right course setting oneself in the right course right direction in self guidance right direction in self guidance Perfect self adjustment. Perfect self adjustment. คำศัพท์ที่ควรรู้. Useful words. Oneself. ออกเสียงว่า Oneself. หมายถึงตัวเองตนเอง.คล้ายกับ Body, Self, Person. Course. ออกเสียงว่า course หมายถึงแนวทางปฏิบัติแนวความคิดแนวคิดคล้ายกับ process procedure practice method direction ออกเสียงว่า direction หมายถึงเส้นทางแนวทาง วิถีทางคล้ายกับ way path aim self guidance ออกเสียงว่า self guidance หมายถึงการแนะแนวตนเองการแนะนำตนเองการนำทางตนเองคล้ายกับ direction supervision instruction self adjustment ออกเสียงว่า self adjustment หมายถึงการปรับปรุงตนเองการแก้ไขตนเองการเปลี่ยนแปลงคล้ายกับ alteration modification set ออกเสียงว่า set หมายถึงตั้งจัดวางคล้ายกับ arrange establish right ออกเสียงว่า right หมายถึงถูกถูกต้องปกติเป็นธรรมคล้ายกับ correct exact true <Perfect. S 2> ออกเสียงว่า perfect หมายถึงครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีที่ติคล้ายกับ complete ideal absolute